สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องของฝาจุกพลาสติกกันนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านสงสัยนะครับว่าควรจะแกะเปิดฝาจุกพลาสติกแยกออกมาหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของฝาพลาสติกแบบนี้นะครับฝาจุกนะครับว่าเวลาขายนะครับเราควรจะทำการแกะแยกมาหรือเปล่านะครับผมคำตอบนะครับถ้าให้ดูที่ราคาเพกเป็นหลักนะครับถ้าขวดเพชรใสนะครับ พี อี ที ที่ไม่ใช่เพชรสกรีนนะครับถ้าราคาสูงกว่าสี่บาทขึ้นไปนะครับผมแนะนำว่าควรจะไม่ต้องแกะนะครับผมสามารถขายกับเพชรใสไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดราคาเพชรนะครับต่ำกว่าสี่บาทผมแนะนำว่าควรจะทำการเปิดฝาจุกแบบนี้แยกออกมานะครับเพราะฝาจุกแบบนี้นะครับราคารับซื้อปกติเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทจนถึงห้าบาทแล้วแต่ช่วงเวลานะครับผมนอกจากนี้นะครับผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นพวกขวดเพชรสกรีนนะครับที่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดนะครับผมหรือเป็นพวกขวดเพชรสีนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรสีฟ้าหรือเพชรสีเขียวนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยราคามันจะต่ำมากนะครับมันจะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นฝาขวดนะครับจากพวกเพชรสีเพชรสกรีนนะครับแนะนำให้ทำการเปิดแยกออกมาจะทำให้คุ้มค่ากว่านะครับผมสำหรับลูกค้าของเรานะครับถ้าเกิดเห็นคลิปนี้ในอนาคตนะครับอย่าลืมสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผม และสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ